สวัสดีค่ะ วันนี้พิงก็จะมาหมุน Lucky Spin กันนะคะ ตัวที่พิงจะหมุนนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เป็นกวางนะคะ เป็นกวางตัวนี้เนาะ Jackpot Animal Club นะคะ ก็ไม่ค่อยมี trick อะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมี trick ก็อย่าลืมบอกกันใต้คลิปเนาะ เพราะว่าไม่ได้หมุนมานานแล้วแหละ เป็นปีอะไม่ได้หมุนมาเป็นปีเลยอะ
ไม่มีใครสักคน บางทีมันก็น้อยใจในวาสนาการเป็นคนกำพร้าผู้อยู่ในหัวใจมีแต่คำว่ารักไม่ว่าไปที่ไหนแต่ไม่มีให้ฉันบ้างเลยเคยหวังว่าจะมีเสียงใครในห้องว่างเปล่าหวังว่าจะมีสักคนมาคอยว่ากล่าวทำให้รู้ว่าฉันหายใจเพื่อใครคงทำบุญมาน้อยเป็นเวรกรรมใช่ไหมเลยไม่มีใครรัก
ลองหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวพิงขอไปหมุนก่อนนะ โอเคนะคะ ตอนนี้พิงก็ได้ไปหมุนมาแล้วนะคะ ก็ลองมาหมุนกัน <laughs> กลัวไม่ได้อ่ะ 1 2 3เย้ได้20,000ได้20,000แชร์ที่ไดอารี่ แชร์ที่ไดอารี่ แคปรูปแป๊บนะคะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่หมุนก็ได้เลย ตื่นเต้น กรี๊ด พิงก็เดี๋ยวถ้ามีสูตรพิงก็จะมาสอนเพื่อนๆด้วยนะ แต่ว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้ว่ามัน จะ ได้อีกหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่น่าจะได้แล้วล่ะ ทริคเมื่อกี้ของพิงนะคะที่ได้ คูณ5นะคะ ก็ ไว้ตรงคูณ1กับหัวใจนะคะ แล้วก็หมุน หมุนเล่นๆก่อนนะคะ ให้มันได้คูณ20นะคะ แล้วก็หมุนเลย โอ้ไม่ได้อะ เราลองเอาไว้ตรงนี้ดูนะ โอ้ไม่ได้ ไว้ตรงนี้ พิงก็มีทริคไปเรื่อยๆ สร้างทริคเอง แล้วก็ไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วมันก็เสียใจอ่ะ ลองไว้ตรงนี้ดูนะ เอสแล นี่คนหนึ่ง เอสเลย เมื่อกี้พิงไว้อย่างนี้ใช่ไหม พิงไว้อย่างนี้นะคะ ได้80,000เพื่อนๆ เราได้80,000คือมันได้ไงอ่ะเมื่อกี้พิงไว้ตรงไหนพิงลืม โอเคนะคะแชร์ได้ที่ไดอารี่ด้วยเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมี สุ่มต่อ EP 2เนาะ ก็เมื่อกี้เราไว้ตรงนี้ เมื่อกี้เราไว้ตรงนี้เนาะ นี่ไว้ตรงดาวตรงกลางนี้เนาะ จะหมุนให้เหลือประมาณ กี่หมื่นดี ลองไว้ตรงนี้ดูนะ ได้ผมเย่เย่ ลองไว้ตรงนี้ดู ไว้ตรงคูณ10คูณ10โอ้ได้ชุดอ่ะ ทำไมตัวหลักไม่ได้อ่ะ โอ้ได้ซ้ำอ่ะ เราลองไปดู เราลองมาดูไอเทมกันก่อนนะคะ โอ้อยากได้ทรงผมสีชมพูเนี่ยมันน่ารักอ่ะ โอเคนะคะแล้วก็ไปหมุนต่อกันเลย ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ ขึ้นได้ละ ไว้ตรงนี้ ดีไหม เพื่อนๆก็สามารถ รอคลิปไปดูได้เนาะ ตอนที่พิงได้80,000ว่าพิงใช้ทริคอยู่ตรงไหนเนาะ มันดีมากมันดีงาม คือดีงามมาก ไว้ตรง นี้ โอ้ได้ชุด ไว้ตรงนี้ โอ้ชุดสวยมาก โอเคนะคะเดี๋ยวพิงก็ ขอซูมอีกรอบหนึ่งนะแป๊บนึง ขอซูมอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะไปซื้อของนะคะ มานะ เอาจากไหนดีอะเครียดแล้วเครียด โอ้ มันอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพื่ออาจจะได้เนาะ มาเล่นดูก่อนเนาะ โอเคนะคะ เราลองไปดูของที่เราได้กันมาเนาะ โอ้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ได้ซ้ำเยอะมากเหมือนกันนะคะ เราลองมาดูกันว่ามันจะ รีไซเคิลไม่ได้อะ คือมันรีไซเคิลไม่ได้ เราลองมาแต่งตัวกันดีกว่าเนาะ ใส่ชุดไหนดีอะ โอเคนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะเราก็จะมาดูกันว่าเราได้เงิน 50,000 มาเนี่ยเราจะเอาไปซื้ออะไรนะคะก็ เจอกันค่ะบ๊ายบาย